ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ FC ทาหลายอยู่สูตรคำนวณของโอปอจะเป็นชุดเต็มก่อน
ครับผม วันนี้ชุดเต็มนะครับ FC ครับ เป็นชุด10กว่าหางนะครับ เป็นชุด10 กว่าหาง
อย่าฝ่าว่าหลาย
ครับอย่าเพิ่งว่าหลายนะมันเป็นชุดเต็มนะครับ
เพราะว่าของโอปอนี่สิใช้เวลาคำนวณเก่งเก่งเลข
ใช่ ใช่ ครับ
สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ครับผม
มีเข้ามีหลุดอันนี้เก่งซื้อส่วนตัว
ครับ
FC บ่มั่นใจก็บ่ต้องตะซื้อตามเบิ่งซื่อๆก็ได้
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือ ทางแอดมินก็มักหยิบลอตเตอรี่บ่หันก็ได้ 50เนาะได้ตัวกลับ
ใช่ ครับ ส่วนมากก็ทำเองซื้อเองแหละครับผมได้หลังจากได้สูตรของคุณพ่อเมืองเพชรมา
ค่ะบน
ก็เลยเอามาหลาย
ค่ะ
ๆ อาจารย์สอนก็เลยลองทำเองปรากฏว่ามันก็
มันเข้า
ได้อยู่เข้าอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็เลยเออ
ไหนสูตรเต็มของเพื่อนที่ให้มาเพื่อนว่าใส่ตลอดชีพเลย สูตรตลอดชีพ
ใช้ตลอดชีพครับผม
เอามาอ้าง
มันมี 40กว่าหาง FC ครับ มันมี40กว่าหางแต่มันเข้านะ
มันเข้าตลอดเอามาดูที่มันเข้าคือจะวงกลมไว้เพิ่นสิวงกลมตัวมันเข้าไว้นั่นแหละ
มันเข้าตลอด วงกลมไว้ อันนี้ไม่ต้องตามผมนะนี่ผมทำสถิติไว้ให้ดูเฉยๆ
อันนี้
นะครับ
<coughs> ตัวใดมันเข้ากับวงไว้อันนี้บ่แผ่นนี่บ่ตลอดชีพ
อืม ใช่ แผ่นนี้ครับผมเก็บไว้จนเละหมดแล้วสงสัยต้องได้ไปเคลือบ
โอ้ย เอาไปเคียบซะเป็นหยังล่ะบ่
<laughs> ยังว่า
เที่ยเดียวนี่คุ้มเลย
ครับ
ในวงกลมนี่คือมันเข้า
ใช่ใช่
ระยะเวลา1 ปีคือเข้า
ครับ
ก็หลายวงอยู่ได้เนาะวงเลียงๆเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว FC ก็จะว่าโอ้ยหลายตัวขนาดนี้มันก็ถูกแล้วเนาะก็นี่
เขาก็บ่ได้ซื้อเบ
เป็นสูตริ
ด
ครับ ผมเป็นตารางมันเป็นตารางนะครับ
เป็นตารางแต่
ใช่
คัดออกมาจากสูตรนี้เอาให้ดูเฉยๆว่าคัดออกมาจากสูตรตลอดชีพ
ครับผม
เป็นเลขล็อกเข้าทั้งปีแต่ว่า
ครับ
ย่ามสิซื้อก็บ่ได้ซื้อปานนั้นเด้ล่ะ
โอ้ยใครจะไปซื้อหมดเนาะซื้อไม่ไหวแล้วเนาะมันเยอะนะครับ
เฮาก็เอาหาเลขวิ่งเลขหยังมาจับมาคัดอีกเที่ย
ใช่
แต่ว่าสำคัญหม่องเลขวิ่งนี่ล่ะค่ะ มันหายากอยู่เด้เนาะวิ่งแม่นๆเลยเนาะ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็มีอาจารย์แม่นๆอยู่นะครับ อาจารย์หลายท่านก็แม่นอยู่นะครับสำหรับวิ่งเนาะสำหรับสายวิ่ง
ใช่
ก็ มีอาจารย์เขาก็มาสอนสูตรเนาะมีหลายอาจารย์เขาก็บอกว่าสูตรอันนี้แม่นนะแม่นนะโอเคผมก็เรียนรู้กับท่านไปหลาย
ค่ะ
ๆ อาจารย์นะครับ ก็มาประยุกต์ใส่ของตัวเองบ้าง
คือส่วนมากจะเอาไว้ซื้อเอง
ทีนี้ก็เลยมาเจอ ใช่
แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือ FC ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นว่าเฮ็ดลงช่องไว้แน่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
หาเพิ่นฝันเพิ่นสิมาจับเอา
ครับผม
บัดนี้คือว่าโอปอฝันก่อน สิเบิ่งสูตรก็ขอฟังความฝันเมื่อคืนฝันสีคือ
เมื่อคืนนี้เนาะประมาณช่วง3 ทุ่มเบิกทรัพย์บอกว่าโอปอ เก่งเลขให้หน่อย
อืม
เออ FC ขอมานะครับบอกให้เก่งชุด10กว่าหางนี้ให้หน่อยเป็นชุดเต็มให้หน่อย
ค่ะ
ผมวันนั้นรู้สึกว่าเมื่อวานนะเป็นวันโกนเนาะวันนี้วันพระ รู้สึกว่า เวียนหัวรู้สึกเวียนหัวไม่เคยเป็นไหมอยู่เฉยๆก็วูบวูบวาบวาบวูบวูบวาบวาบเออ
เป็นคือจั่งสิบ่สำบายนี่ว่าติ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้นะ
อืม
เออแล้วปรากฏว่า พอตกดึกก็เข้าไปนอน
อืม
เข้าไปนอนแล้วฝันนะอันนี้เป็นความฝันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม
เกิดมาเนี่ย40กว่าปีเนี่ยผมเพิ่งเคยฝันแบบนี้เป็นครั้งแรกเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
ไม่ค่อยฝัน ไม่ค่อยฝันไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ คือถ้าเกิดไม่เจอกับตัวเนี่ยจะไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับผม
ค่ะฝันว่าจั่งใดคะนี่
อืม ฝันว่าที่ลานพญานาคเราเนี่ย
ค่ะที่สวนพญานาคเรา
ที่ลานพญานาค ที่สวนพญานาคเราบ้านพญานาคเราเนี่ย คือ มันเป็น คล้ายๆบ้านเมืองเนาะมันเป็นบ้านเมืองนะ
ในฝันน่ะ
ใช่ผมก็อยู่กับเบิกทรัพย์
เป็นบ้านโบราณอย่างนี้เหรอ
ใช่อยู่กับเบิกทรัพย์สองคน
อืม
ก็คือว่าคนไม่มีอยู่เลยเงียบเงียบ
อ
เออื เงียบเงียบ
ม
ท่านได้ยินแต่เสียงนะได้ยินเสียง
อืม
แต่ว่าเป็นเมืองสีดำนะ FC เมืองสีดำ
อืม
ผมว่าต้องน่าจะเป็นปู่ดำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม
แล้ว ท่านบอกว่าท่านอยู่ตรงโพน ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้ท่านว่าอย่างนี้นะตรงโพนที่มีงูจงอางอยู่ตรงนั้นนะ
อืม อืม
จะมีงูอยู่ตรงโพนนะครับจะมีงูเลื้อยเข้าเลื้อยออกเลื้อยเข้าเลื้อยออกตลอดอันนี้คือเรื่องจริงครับ
อืม เอาเพิ่นลอกคราบอยู่เบิกทรัพย์เก็บคราบเพิ่นใส่ขวดโหลไว้อยู่
ใช่คือเลื้อยเข้าเลื้อยออกอยู่ตรงนั้นเออ
เอองูใหญ่ได้จักงูอิหยัง
ใช่
ลอกคราบมีแต่คราบใหญ่ๆไว้
ครับ
เพิ่นอยู่ในโพนนั่น
อยู่ในโพน
เพิ่นบอกว่าจั่งใด
ท่านว่าท่านอยู่ตรงนั้นเลย เออได้ยินเสียงแล้วทีนี้
อืม
ลำโพง ดึงสายลำโพงขาด
อืม
ลูกชายผมแกไปนอนอยู่นั่นแกเอาลำโพงไปเปิด
อืมดึ
น่าจะอันนี้ประมาณนี้ประมาณว่าท่านคงไม่ให้เปิด
เออ อืมดึงสายลำโพงขาดโอ้เพิ่นอยากไล่เห็นบ่เพิ่นอยากไล่ผู้กัน
เออแกดึงสายลำโพงขาดเลยนะ เออ ลำโพงเป็นสายลำโพง
อืม
อืม
เออแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แล้วท่านก็บอกว่า ท่านชื่อ ปู่อะไรนะ
ปุ
ผมตื่นมาเที่ยงคืนฮะปู่
ปอปลาสระอุ ปอปลาสระอุ
ปู่
ปุ เจ้าว่าปุไหม
เออปู่อะไรเนี่ยเบิกทรัพย์ที่เบิกทรัพย์จดไว้
ปุรัตนะ
ปุรัตนะนาคราชมันว่าอย่างนี้เนาะ
นาคราช เออเป็นปุเด้ปอปลาสระอุรัตนนาคราชแต่ว่า
อุ้ย เออ เกิดมาเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก
จำชื่อได้พุ่นเด้
ใช่
แต่พอจบว่าเบิกทรัพย์สิตั้งองค์พญานาคแต่ว่าหันบ่ทันได้ตั้งปู่เพิ่นเด้
ครับ
อันบ่รู้จักเบิกทรัพย์เคยบอกแต่เปิดภูมิว่า ถ้าเกิดว่าชื่ออีหยังก็ให้เขาฝันบอกไทเฮียนเด้อคันซั่นสิบ่ตั้งชื่อให้ปู่ภูมิอยู่หั่นว่าซั่น
ครับ
ก็เลยฮ้องก็มาเข้าฝันโอปอรู้สึกว่าผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
โอ้โหมาเข้าฝันถูกคนเลยเนาะ
เออ
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่าเคยบอกเพิ่นไว้แต่เปิดภูมิแต่ปีกายเลยว่าถ้าซื้อหยังก็ให้เขาฝันบอกไทเฮียนถ้าบ่บอกก็สิบ่เอิ้นเลยว่าจั่งซี้เพิ่นได้เข้าฝันโอปอโอ้ยโดนอยู่เด้สิได้เวลาเปิดแล้วบ่จ๊ะ
เออ ครับ บอก ไม่รู้เหมือนกันท่านอาจจะให้โชคก็ได้เนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันนะผมว่าผมจะไป
ค่ะ
ขอท่านอยู่เพราะว่าผมเคยขอแล้วผมได้
ก็ ตั้งใจสิสร้างพญานาคหม้องนั้นองค์หนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิเอาปู่หยังก็พอดีมาบอกโอปอก็สิได้ตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะ
ใช่ ครับ ผมเคยขอท่านเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภท่านก็ให้นะ
อืม ให้บ่
ให้ นะครับแล้วก็ขอเกี่ยวกับการที่การงานท่านก็ให้เพราะว่าผมเป็นคนบุกเบิกไง ก็เลยปูผมก็เลยบอกว่าปู ผมบุกเบิกเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม
ปูทำไมไม่ให้โชคผมหน่อยปรากฏว่าท่านให้นะท่านให้นะ
อืม ก็คือตอนนั้นขอหกล้อก็จอดอยู่นี่เนาะ
อืม ใช่ ก็จอดอยู่นี่นะครับ
คือ
<laughs> ไม่รู้จะขับไปไหน
รุ่นน้องเพิ่นส่งไม่ไหว
ไม่เพิ่นเปลี่ยนคันใหม่
เพิ่นเปลี่ยนคันใหม่
ครับ
เพิ่นจะเอารถอะไรนะรถลาก
ใช่เพิ่นซื้อคันใหม่เพิ่นก็เลย
อ๋อ
พี่เอาไป ส่งต่อเอาไปทำประกอบอาชีพต่ออย่างเงี้ยก็เลยได้มา
ก็คือ เราก็ได้มาส่งต่อ
ครับ
หางวดหมดค่อยจะโอน ประมาณนี้ก็ถือว่าปาฏิหาริย์เนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ โอ้ได้โชคได้ลาภไปดาวเพิ่นก่อนแย่อยู่เด้ล่ะเจ้าของรถก็ได้
ครับก็เลยว่าจะลองเสี่ยงโชคขอดูเนาะหลังจากที่เก่งสูตรนี้มาวกเข้าเรื่องสูตรเราดีกว่า
อืม
ก็คือว่าเก่งสูตรนี้ก็ฝันเลยนะครับ
ฝันดี คือสิไปขอให้สูตรมันเข้าสู่งวดบ่
ก็ประมาณนั้นแหละครับผม
โอ้สิไปขอตอนใดให้ตามไปเด้อ
ก็เดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนเนาะก็คือว่าจะเป็นชุดตัดแหละครับให้ท่านมาบอกแล้วทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านมาเป็นความฝันด้วยมาตัดชุดสูตร10กว่าหางนี่ด้วย นะครับว่า
อืม
จะแม่นไหมนะครับเนาะแต่ว่าที่ผมเคยขอแล้วผมเคยได้ส่วนมากผมจะไม่ขอหรอก
ค่ะ อืมคือ
นอกจากจะ นึกอยากขอจริงๆค่อยจะขออย่างเงี้ย
สูตรมันหลายตัวเดี๋ยวสิให้จี้เบิ่งใกล้ๆเนาะเพราะว่า
ครับ
เบิ่งไกลก็สิว่าบ่เห็นลองยกเบิ่งก็ได้สิเห็นบ่อืม
ยกก่อน อันนี้ผมย้ำก่อนนะ FC นะอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับผมอย่าเพิ่งว่าผมนะ
อืม ลองจับเบิ่งดูสิเพิ่นสิเห็นบ่จับนิ่งๆจับนิ่งๆอย่าติงเดี๋ยวเด้ออย่าติงอย่าติง
ครับชุดเต็มนะครับ นี่
เอาสิเห็นบ่เนาะสิเห็นอยู่ดอกเนาะ
ครับ
อันนี้คือชุดเต็มยังไม่ตัด
ชุดเต็มนะครับ
FC เห็นบ่เห็นแคปไว้เด้อคันบ่เห็นสิอ่านให้ฟังมี 04 01 21 51 41 69 93 17 31 49 95 89 61 81 91 97 09 11 แล้วก็ 99 อันนี้คือคัดออกมาแต่ยังไม่ได้ตัด
ครับ ครับ
คันตัดมันสิเหลือหน่อยกว่านี้เนาะค่ะรอสุดตัด
แต่วิ่งยังไม่หลุดนะวิ่งยัง
ตัดสิเหลือจังหาง
ประมาณ6หาง
วิ่งตัวไหนวันนี้
วิ่ง1วิ่ง9วิ่ง4เด่นคือ1กับ9ครับ
อื
รองคือ4
ม นี่คือชุดวิ่งเนาะค่ะ
ครับ ใช่สำหรับ FC ที่รอวิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเป็นแนวทางดูไปตัดดูนะครับผมก็มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ มาขอเบิ่งไกลๆในวันนี้ FC เพิ่นว่า
ครับมาแบ่งปัน
อยากเห็นยากอยู่มันอยู่ไกลว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆทีละช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมมีเข้ามีหลุด อันนี้คือเก็งไว้ซื้อเองเนาะก็ลองเบิ่งแบ่งปันให้ฟรีๆนะจ๊ะแต่กับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันเด้อค่ะสำหรับผู้พร้อมหรือว่าชอบก็ซื้อ ด้วยความระมัดระวังซื้อจังไดก็อย่าให้เดือดร้อนเงินในกระเป๋าเจ้าของเด้อพี่น้อง